ปิดท้ายเบรกนี้ด้วยการเมืองอีกสักหนึ่งประเด็น
ค่ะ
เมื่อวานโอ้โหพี่เพื่อนน้องกระดีกระได้กันแทบตายเพราะในราชกิจจานุเบกษาได้ตีพิมพ์
ค่ะ
กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งท้องถิ่นหกฉบับด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความรู้สึกแรกคำถามแรกของผมเลยก็คือเอาละ กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นหกฉบับมันประกาศในราชกิจจา มีผลบังคับใช้แล้วแล้วจะได้เลือกตั้งท้องถิ่นแล้วจะได้เลือกตั้งนายกเมืองพัทยาแล้วจะได้เลือกตั้งนา ผู้ว่ากทมกันเมื่อไหร่
ผู้ว่ากทมเมื่อไหร่ เออนี่รอกันอยู่นะรอกันอยู่นะรอเนี่ยหกฉบับเนี่ยคลอดเมื่อไหร่ก็หวังว่าจะได้เลือกตั้ง
จะได้เลือกตั้งนายกอบตอบจจะได้เลือกตั้งนายกเทศมนตรีกันเมื่อไหร่
ทั่วประเทศ เออเขารอ
ก็ในเมื่อกฎหมายหกฉบับมันออกมาแล้วนี่
ใช่ค่ะประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วด้วยอืม
ปรากฏว่าเราก็ หยิบฉวยเอาฉบับที่ว่าด้วยเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น
ค่ะพศสองห้าหกสองอืม
มาคลี่ดู
ค่ะ
ดูเร็วๆ
ค่ะ
ไปสะดุดบทเฉพาะกาล
เออนี่ไง
ไปสะดุดบทเฉพาะกาลมาตรา
ต้องอ่าน มาตราหนึ่งสี่สอง
บัญญัติไว้ว่า
บัญญัติไว้ว่าในการเลือกตั้งครั้งแรกภายหลังจากที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับเมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดให้แจ้งคณะกรรมการการเลือกตั้งทราบแต่ว่าต้องขออนุญาตคสช.ก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ขอไม่ใช่ขออนุญาตคสช.ต้องเปลี่ยนคำใหม่
ใช้คำว่าอะไรดีคะ
จะเลือกตั้งได้ก็ต่อเมื่อคสช.อนุญาตให้เลือกตั้ง
อ๋อขออนุญาตก็ไปขออนุญาตเขาไง อ๋อเขาต้องอนุญาต
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปขอเขาก็ไม่ให้
อ๋อเขาต้องอนุญาตให้เลือก
คุณไม่มีสิทธิ์ขอ
เออ
คุณไม่มีสิทธิ์ขอ
เช่นกทม
มันมัน
รอก่อน
มันอยู่ที่เขาจะให้ หรือไม่ให้เมื่อไหร่
เหรอคะ
จบไหม
มาตราหนึ่งสี่สองบทเฉพาะกาลเพราะฉะนั้นใครที่บอกดีใจจะได้เลือกตั้งแล้วท้องถิ่นทั่วประเทศรอก่อนนะคะรอคสช.เขาบอกว่าคุณจะได้เลือกตั้งเมื่อไหร่คุณถึงจะได้
ทวนอีก
แล้วมันจะยกเลิกคำสั่งต่างๆอีกทีหนึ่ง
ทวนอีกครั้งบทเฉพาะกาลกฎหมายเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นบทเฉพาะกาลมาตราหนึ่งสี่สองในการเลือกตั้งครั้งแรกภายหลังจากที่ พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ เมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดให้แจ้งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบ
อืม ค่ะ รอก่อนนะยังไม่รู้เมื่อไหร่รอคสช.เขาบอกมาอีกที
เอ๊ะแต่ผมจำได้นะผมจำได้ว่า อาจารย์วิษณุเครืองามเคยพูดไว้นานพอสมควร
ว่า
บอกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นก็คงจะเกิดขึ้นภายในหกเดือนหลังจากการเลือกตั้งระดับชาติ
หลัง ค่ะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาปีนี้สิ
ใช่
อืมผู้ว่ากทมก็จะเลือกแล้วสิ
ควรจะปีนี้ ควรจะปีนี้
พัทยาด้วยอืม
ควรจะปีนี้
เดี๋ยวไปทวงอาจารย์วิษณุ
ควรจะปีนี้
อ่ะ
เอาเอาเอาประมาณนี้
ค่ะ
วิทยุลากันไปก่อนคุณฟังคุณผู้ชมทางโทรทัศน์อยู่กันต่อ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันต่อช่วงหน้านะคะ